สวัสดีครับ มาปะกับครัวเชฟวิทย์นะครับผม เชฟหนานครับ เชฟหนาน วันนี้บ่ได้มาทำขายครับ แต่ลองมาทำแจกหื้อเปิ้นจิมผ่อก่อนนะครับ นี่ครับ กะเพราโหดครับผม เมนูวันนี้คือ ผัดกะเพราครับ นี่ หมอกได้ตี้ครับ เฮาก็จะใส่กะเพราลงไปเลย นี่ครับ บ่ฮู้ว่าจะกิ๋นได้ก่อครับ ตั๋วนี้บ่ขายครับ ตั๋วนี้แจกฟรีก่อนครับผม เดี๋ยวเยียะเสร็จปุ๊บ เฮาก็จะไปเซาะแจกเลยครับ เอาไปเซาะแจกเลย แต่บ่ฮู้ว่าแจกไหนเตื้อครับ บ่บอกเตื้อเนาะ เพราะบ่ฮู้เลยครับ <coughs> ขี่รถแอ่วไปเรื่อยๆ ก่อน <coughs> นี่ครับ ใส่กะเพราลงไปเรียบร้อย ใผสนใจ๋นะครับผม สามารถใช้บริการได้นะครับ แต่จะผัดเมื่อใดแหมเตื้อก็บ่ฮู้เตื้อนะครับผม บ่ได้บอกไว้เนาะ จะผัดเมื่อใดแหม จะผัดเมื่อใดแหมก็บ่ฮู้ นี่ครับ ปั๊ดเลยๆๆ อย่างคนแต๊เนาะ เยียะเนาะ เยียะอย่างแต๊แต่ นี่เฮาก็จะผัดหื้อมันแห้งๆ นะครับผม เรียบร้อยครับผม ครัวหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม ผ่อครับว่าจะกิ๋นได้ก่อครับ นี่ครับ ทำแจกพร้อมไข่ดาวครับผม วันนี้บ่ขายเด้อครับ แต่วันหน้าก็ยังบ่ขายเตื้อครับ <laughs> ว่าไว้บ่ได้ วันนี้เอามาทำแจกก่อนครับ นี่ ทำมาหื้อลองจิมก่อนครับดู เออ เต็มหม้อครับผม นี่จะแพ็คใส่อี้ไปก่อนครับ ครัวนี่ยังบ่มีวี่แววตี้จะเปิดนะครับ ครัวหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม
ผัดกะเพราไข่ดาวครับนะ
ครับ เอาเลยครับ
วันนี้วันที่ 1 ขอให้เปิ้นถูกหวยรวยเบอร์เนอะ
ครับ เอาเลยแม่ เอาเลยครับ เอากี่กล่องก็เอาเลยครับป้อ เอาเลยครับป้อ
คนละกล่อง คนละกล่อง
ครับ ครับ
คนละกล่อง คนละกล่อง ได้เลยครับ มา มาเลย มาเลย